สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับผม
เอาว่ายังไงวันนี้ เอายังเปลี่ยนแนวใหม่ <laughs> ยังไงคะยังไง
ต้องกระโดดด้วยป่ะ ดนตรีก็ไม่มีนะนี่เขา
วัยรุ่นโตออโต้ค่ะ
จะว่าเราสองคนนี่บ้าไหมเนี่ย
วันนี้นะคะก็อยู่กับเก๋โตออโต้คาร์ค่ะ
ครับแล้วผมบอยโตโต้คาครับผม
แล้วนี้เราก็อยู่กับช่วงแนะนำรถเข้าใหม่กันอีกแล้ว
เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอเลยนะครับวันนี้วัยรุ่นก็หากันเยอะ
ใช่นะคะถือได้ว่าจัดว่าเป็น รถหรูอีกคันหนึ่งนะ จากแบรนด์ฮอนด้า
เรียบหรูสปอร์ตดูดีสปอร์ตด้วย Accord นะครับผม
ยังไงยังไงสปอร์ตยังไง
สปอร์ตก็คือ
หรูยังไง
ไม
พี่ <laughs> บอยเขาส่งมาแบบ <laughs> ให้จังหวะนิดนึง
่อยากจะเทียบกับรุ่นอื่นคือจริงๆแล้วถ้าเกิดไปเทียบกับพวกอย่าง Camry ก็จะดูผู้ใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ คือจริงๆ Accord Camry เนี่ยในประเทศไทยถือเป็นรถใหญ่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไป Camry ก็จะดูแต่หลังๆโฉม Camry ของเขาในปีพวกเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมปัจจุบันนี่เขาก็สปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะ
สปอร์ตมีการแบบพัฒนาให้ดูแบบทันสมัยขึ้น
แต่ถ้าเกิดเทียบกันมาตั้งแต่ยุคเก่าๆไล่ลงไปก็คือ
ค่ะ
Camry ก็จะดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย Honda ตัวนี้ก็จะออก สปอร์ตโฉบเฉี่ยวกว่า ทั้งเรื่องการขับขี่แล้วก็ เรื่องช่วงล่างอะไรพวกนี้นะครับภายในอะไรพวกนี้สปอร์ตกว่านะครับแต่ถ้าเกิดดูเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องไปทาง
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น
Camry
Camry ตัวนี้ก็จะเป็น Honda Accord 2.0 E นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 2016 ค่ะ
ตัว E ก็อธิบายก่อน Accord โฉมนี้เป็นตัว Minor Change เริ่ม Minor Change ตอนปี 2016 นะครับ Minor Change ก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าไฟหน้านะครับ
ดูเราน่าจะนานอะ
ฮะ
ตั้งแต่ปี 2016 ยังไงคะ
จะนานเหรอ
ยังไงต่อ
ก็คือว่ามันก็จะมีเครื่องในเครื่อง 2,000 เอาเฉพาะเครื่อง 2,000 แล้วก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2รุ่น
สองรุ่นสองรุ่นสองรุ่นค่ะ
ตัว E
E
กับ EL
EL ค่ะ
เราไม่รวมไปถึง 2,000 ไฮบริดนะ เอาแค่ 2,000 นี่พอความแตกต่างกันก็แตกต่างกันไม่เยอะพวกเนี่ยล้อแม็กลายแม็กแล้วก็
ค่ะ
เลนวัต
ออปชั่นด้านใน
ถ้าตัว E ก็จะตัดเลนวัตออกไปนะครับ นอกนั้นก็พวกม่านไฟฟ้าพวกอะไรออปชั่นแบบ Airbag ABS อะไรมีเหมือนกันหมด
เหมือนกันใช่ไหมรู้สึกว่าตัวกุญแจเขาก็จะมีความแตกต่างไหม
แอร์ดิจิตอลเหมือนกันหมด เบาะไฟฟ้าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างถ้าเป็นตัว EL เขาจะเพิ่มออปชันในเรื่องของการสตาร์ทรถได้ด้วย
สตาร์ท warm แอร์นั่นแหละครับ
นะคะ อ่ะอันนี้
ก็จุดต่างก็อยู่เท่านี้แต่ละ
เราดูโฉมด้านหน้ากันสักนิดหนึ่งสำหรับตัว E นะคะ
อ้าวคานมาลูกคานมาอย่างงี้ ไหนอธิบายสิ
ด้านหน้าค่ะกระจังก็จะเป็นตัวโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องลมด้านล่างสีดำ
ถ้าตัว change เขาก็เรียกจมูกโด่ง
จมูกโด่ง
ตัวนี้ก็เปรียบเหมือนจมูกคนเราไง
อันนี้ก็คืออัพดั้งมาเรียบร้อยแล้ว สั่นมาเรียบร้อยแล้ว
อัพดั้งแล้ว
โอ้เหมือนเราเลยแก ซีรีส์ที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
ถ้าตัวยังไม่ change ก็จะเป็นตัว10
ค่ะ
13 14 15ก็ยังไม่โด่ง
ยังไม่โด่งยังไม่ได้อัพยังไม่ได้มีการอัพดั้งขึ้นมานะคะไฟหน้านี่คือ
ยังไม่ได้อัพนะครับ โอเค
LED
LED ครับผม LED เต็มรูปแบบนะครับ
เต็มรูปแบบ
ครับผม
สวยนะชอบไฟหน้าของเขาโอ้ตกใจ ตกใจว่าจะดูไฟหน้าตรงนี้หรือดูไฟหน้าตรงนี้ ซูมกล้องมาสักขนาดนั้น
เดี๋ยว จมูกที่อัพมาเนี่ย
ได้เปลี่ยนเป็นซีรีส์ที่ 4 ทันทีเลยนะคะ
นะครับ
อ่ะ ดูความสวยงาม
แล้วก็อีกอย่างนึงคือสปอตไลท์
ด้านบน ค่ะ
สปอตไลท์ จุดต่างนะจุดต่าง
ไม่มี
แต่ไฟหน้า
แต่ก็เขาก็ทำช่องมาให้ใส่ได้
สามารถจะใส่เพิ่มเติมก็ได้แต่ถามว่าไฟหน้าอย่างเดียวก็สว่างเพียงพอแล้ว
ค่ะ จริง
นะ
นะคะอันนี้คือสวยมากเลยนะยังไม่เห็นแบบร่องรอยอะไรที่แบบว่า
โอเค นี่รถเข้าใหม่จริงๆนะ
สะดุดตา
ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยแต่เราจะเก็บขนาดคุณเก๋บอกว่ายังไม่ได้สะดุดตาใช่ไหมแต่สำหรับโตโต้คาร์มันยังถือว่ายังไม่ผ่านมาตรฐานในเรื่องความสวยงามนะบอดี้นี้ให้ผ่านเลยเกรด
ค่ะ อ่า
A ผม
อ่าฮะ
ก่อนมาทำที่ผมไปสำรวจมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่เห็นค่ะ
ก็คือบอดี้สวยเกรด A ครับผมแต่ว่า
เดินวนไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
เก็บงานในที่นี้คือนี่สะเก็ดหิน
สะเก็ดหินค่ะ
อันนี้พูดไวแล้วนะสะเก็ด
จ้ะ
ไม่ค่อยเน้นเลยเนี่ยพวกนี้ครับสะเก็ดหินเราจะเก็บนะครับกันชนหน้าฝากระโปรง
คือแบบน้อยมากเลยนะเป็นเหมือนแบบริ้วรอยเล็กๆจริงค่ะ
เป็นธรรมชาติของรถครับเป็นธรรมชาติของรถ คันนี้นะครับก็จะเก็บในเนี่ยด้านหน้าก็จะเก็บกันชนหน้าฝากระโปรงแล้วก็กระจกมองข้างนะครับ
อ่ะ
มา
วนรอบที่สองค่ะ
ไวๆเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน ปุยตัวนี้ยางก็ได้ยางถ้าจำไม่ผิดปี
ปี 20
20 ปี 20 นะครับดอกยางเต็มๆก็เหมือนยางใหม่อ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช้ได้อีก 30,000 โลนี่สบายๆเลยนะครับด้านข้างเราจะไม่เก็บนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรต้องเก็บ แต่เราจะมีการขัดสีให้แล้วก็ขัดเคลือบอะไรให้อย่างดีนะครับผม
เคลือบแก้วอะไรพวกนี้ด้วยไหมฮะ
ฮะเคลือบแก้วเคลือบแก้วไว้มาคุยกันเป็นโปรโมชั่นแล้ว
อันนี้ก็คืออยู่ที่การพูดคุยระหว่างทางลูกค้ากับทางเซลล์
ครับผม กันชนหลังจะทำนะครับกันชนหลัง
จ้ะ
กันชนหลังก็จะมีริ้วรอยประมาณนี้ นะครับผม
ไหนอ๋อนิดนึง
นี่แน่เห็นไหม
มองแทบไม่เห็นน่ะเพราะอะไรปะนิ้วพี่บอยใหญ่บังมิดเลย
เรา คือ ด้วยความเป็นรถสีเทาด้วยบางทีมันไม่เด่นหรอกแต่ว่าเราก็
ค่ะ
อันไหนที่มันดูแล้วน่าทำเราก็จะทำถ้าอันไหนมันไม่น่าทำเราก็จะคงผิวเดิมไว้คงสีเดิมไว้เพื่อความที่
ความเป็นธรรมชาติที่สุด
สีไม่หนาด้วยเก็บสีเดิมไว้นะครับผมก็
ใช่ค่ะ
แถบขวาก็ไม่ทำนะครับแถบขวาก็ปล่อยก็จะมีทำอยู่กันชนหน้าฝากระโปรงหน้ากันชนหลังแล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวาเท่านั้นนะครับผมรายการเก็บสีภายนอกของรถคันนี้นะครับ โอเคแล้ววันนี้มาดู
อันนี้ถือว่าจะบอกว่ารอยอะไรต่างๆน้อยมาก
จ ริงๆถ้าเกิดเป็นเราไม่ซีเรียสนี่คือ
ขับได้เลย
ขัดสีเข้าไปขับได้เลย
ใช่นะคะ
แต่อย่างที่บอกของเรามันต้องสวยงาม
เราก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดให้ลูกค้าประทับ่ใจกับรถของเรามากที่สุดค่ะ
ใช ใช่ครับ เดี๋ยวดู
อันนี้คือวนกันแล้วนะคะรอบแรก
วนอีกรอบหนึ่ง โอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปดู body เครื่องยนต์ต่างๆมา เฮ้ยดีอ่ะฝากระโปรงเป็นแบบไม่ต้องง้างแล้วก็คำหา
เขา รุ่นนี้ใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาก็มีโช้คอยู่แล้วนะครับก็คือเครื่องถ้ากล้องมาซูมนะแห้งมาก
เป็นช็อค
นี่ยังไม่ได้ล้างนะและถือว่าก็ไม่โทรมนะครับ มีเพียงคราบฝุ่นเท่านั้นนะครับที่จะเห็นเป็นแบบ ยังไม่เงาคือปกติเวลาเขาล้าง car care อะไรเงี้ยเขาก็จะมีการ
อ่ะ
ลงเคลือบเงา ลงอะไรพวกเนี้ยพวกห้องเครื่องก็จะดูเงาวาวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันเนี้ยจริงๆถ้าเกิดคนที่เขาดูรถเป็นคนที่เขาใช้แล้วเขาจะรู้ว่าไอ้อย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีการทำความสะอาดอะไรพวกนี้
แห้งๆอย่างเงี้ย ตรงนี้พวกนี้ทำความสะอาดเป็นไอฝุ่นไออะไรพวกนี้ขึ้นไปน้ำอย่างเงี้ยปกติครับ
ค่ะ อันนี้ถือว่า สะอาดมากนะเมื่อวานตอนที่พี่บอยเปิดฝากระโปรงรถเก๋งนี่ตกใจเลยนี่รถฉันเหรอ
อย่างนี้ถือว่าสะอาด
<laughs> ไม่เคยเปิดดูเลย
body ด้านหน้านะครับ body ด้านหน้านะครับคานหน้าฝากระโปรงหน้า
ค่ะ
ทุกอย่างบอกว่าให้ว่าเดิมหมดแล้วกันนะครับอาร์คต่างๆอะไรมีหมดน็อตไม่เคยขยับนะครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 155 แรงม้า
สติกเกอร์ มอกต่างๆอยู่กันครบนะครับ
บาร์โค้ดนะฮะ คือเดิมๆเลยเพราะอย่างที่พี่บอยเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าสติกเกอร์พวกนี้มันลอกไปแล้วมันติดได้ไม่เหมือนเดิมถูกต้องไหม
ติดได้ไม่เหมือนเดิมครับ ถ้าคุณเก๋อยากจะลองลอกของคุณเก๋ดูก็ได้นะ
ติดเป็นแกะรถเก๋ใช่ไหมคะ
แกะใช่แกะคุณเก๋
จริงๆรถเก๋นี่ก็คือผ่านมาหลายศึกมากแล้วนะสติกเกอร์ไม่รู้เหมือนกันว่ายังอยู่เปล่า
ถ้ากับด้านหน้าสวยงาม
นะ
เกรด A ด้านหน้านะด้านหน้าผ่านพูดง่าย
ผ่านค่ะ
ผ่าน
ผ่านค่ะ
ด้านข้างไปกันไวนิดนึงนะครับ
ไปไวค่ะ
ไปไวตามผมไม่ทันด้วยนะ
คือ แน่นมากวันนี้คือเราสองคนแน่นมากงานเหรอเปล่าตัวเนี่ย
แน่นมากคิวเยอะ ประตูเดิมไม่ได้เปลี่ยน นี่อธิบายสั้นๆเลยเป็นแบบนี้เลยนะครับอาร์คต่างๆเดิมนะครับผมประตูเหมือนกันพวกนี้ก็เดิมนะครับ ผมอธิบายไว้ให้กล้องมาแพนดูนะครับ อาร์คต่างๆอยู่ครบเป็นระเบียบนะครับเหมือนกับ ตอนออกห้างป้ายแดงมาเลยนะครับ นี่นะครับกล้องตามมาแล้วกันประตูฝั่งซ้ายก็เดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนนะครับ พื้นยางอะไหล่ด้านหลังร่องน้ำต่างๆก็เดิมนะครับผมสำหรับคันนี้ให้ดู น็อตที่ฝากระโปรงก็ ไม่มีการถอดไม่มีการขยับนะครับ สวยงามเดิมครับเป็นอาร์ตต่างๆที่ร่องน้ำมีนะครับ พื้นหลุมยางอะไหล่ก็ เดิมๆไม่เคยทำสีไม่เคยเคาะไม่เคยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนั่นกับว่า ไม่เขาเรียกไงอะ ไม่มีใครมาจูบด้านท้ายใช่ไหม
อ่า
ถ้าเกิดมีใครมาก็อาจจะมีทำบ้างแต่คันนี้สำหรับคันนี้ไม่มีเลยนะครับสวยนะครับผม ฝาท้ายตัวนี้ก็สัมผัสเปิดได้ นะครับ โอ้โหคุณเกศขยันมากเลยฟิตจัดเลยดูดิ
ใช่ค่ะ
แกะให้พร้อมแกะให้พร้อมเสร็จปุ๊บข้ามไป
แกเสร็จตามเก็บต่อนะฮะ
เก็บให้ด้วยโอ้โหมาดูด้านขวานะครับด้านขวาก็ อาร์คประตูต่างๆก็เดิมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประตูเดิมนะครับผม ประตูหลังขวาเดิมประตูหน้าขวาก็เดิมนะครับ ความลึกความนูนของเม็ดอาร์คก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงแต่ถ้าเกิดคันไหนที่มันไม่เป็นแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคันนั้นผิดปกติครับผมนะครับ สำหรับคันนี้ปกติแน่นอนครับผมสวยเดิมนะครับ เดี๋ยวช่วยคุณเก๋ทำงานหน่อย
คือสวยจริงนะคะนี่คือแบบพยายามตามไม่ใช่ว่าแบบเก็บอย่างเดียวเก่งอย่างเดียวนะคือเราก็ลองสังเกตเม็ดอาร์ที่แบบว่าที่พี่บอยบอกด้วยนะคือเขาก็จะเรียงเป็นแบบว่าองศาเป็นมุมอะไรของเขาขนาดอะไรคือแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากอ่ะ
ก็พอดีครับอีกหน่อยผมก็ตกงานครับเพราะว่าพาคุณเก๋ดูรถสัก10 คันคุณเก๋ก็เป็นกูรูละนะครับ
นะ
โอเค
คะอันนี้คือเราพยายามที่ว่าเชิญคุณบอยมาบ่อยๆเราพยายามศึกษาวิชาเขาอีกหน่อยก็จะเป็นเก๋แบบ
โอเค
ต่อโต๊ะค่ะ
อีกหน่อย
ดูแลซื้อรถทุกอย่าง
ดูแลหมดเลยนะครับ
ควบทุกตำแหน่งค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะตัดเข้าไปดูกันที่ภายในนะครับว่าการเรียบร้อยความเรียบร้อยของรถด้านในเป็นยังไงกันบ้างนะครับคือซื้อรถมือสองที่เราพยายามที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นแบบว่า รถก่อนเก็บงานเนี่ยคือรถเข้าใหม่เนี่ยที่เราทำช่วงนี้ขึ้นมาคือต้องการให้เห็นว่า โตโต้คาร์ของเราเนี่ยซื้อรถแบบไหนมาขายนะครับผมจุดประสงค์ที่ทำให้ดูว่ารถโทรมหรือไม่โทรมสภาพแรกเข้ามาเป็นยังไงนะครับผมหลังเก็บงานแล้วคือสวยทุกคัน ลูกค้าบางคนอาจจะมีความสงสัยอยู่เพราะฉะนั้นก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเหล่านี้ได้เราจะมีรหัสสินค้าบอกไว้อยู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะ
พอเวลาเรา เรียกว่าเก็บงานเสร็จแล้วก็อาจจะมีคลิปที่2มาอีก
ใช่ถ้ารถยังไม่ออกไปก่อนนะเพราะส่วนให่ญ่ไม่เคยได้แบบตอนนี้คือแบบไม่ทันได้รีวิวเลยนะคะ
ใช นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ลูกค้านี่คือแบบ มาจองตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
เข้าไปดูภายในกัน
โอเคไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะเฮ้ยดูแบบ
เป็นยังไง
หรูจริงค่ะแล้วก็แบบ
เห็นไหมบอกแล้วเรียบหรูเรียบหรูดูด
เรียบหรูแต่ว่าก็ดูแบบมีความสปอร์ตนะคะเอาใจ่ได้แบบทุกวัยอยู่นะคือจะบอกว่าดูสวยมากนะคะด้านในก็จะมีการแอบตกแต่งแบบความหรูหราคลาสสิกก็คือตัวลายไม้สีน้ำตาลนะคะตรงกลางก็จะเป็นสีดำเงาแบบ
ี ใช ใช่
piano black แบบนี้เลยค่ะสภาพนี่คือสภาพเดิมๆ
เดิมๆเลยครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เฮ้ยดูใหม่นะคือเบาะนี่ก็คือสภาพใหม่ไม่มีรอยขาดนะคะ
ใช่แล้วก็เป็นเบาะเดิมมาจาก ป้ายแดงเลยเบาะตัวนี้
ก็คือออกมาพร้อมกับตัวรถเลย
ใช่
นะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วย
และ ยังคงสภาพแบบนี้อยู่นั่นหมายถึงว่าเจ้าของเก่าได้ใช้รักษาแล้วก็ไม่โทรม
ค่ะ
เห็นไหมบุหรี่นี่ห้ามสูบเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มีติดเลยห้ามสูบนะจ๊ะ
ปรับเลยนะ
แบบนี้ค่ะสวยจริงสวยจริงแล้วก็พวงมาลัยนะคะจะเป็นตัว multifunction นะคะปรับ volume ปรับโหมดเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนมีตัว cruise control ปกติ cruise control เราจะใช้เวลาไหน
เราจะใช้เวลาที่แบบว่าเราขับรถทางไกลทางตรงอะไรประมาณนี้เราก็จะคุกกับตัวคือทำหน้าที่ล็อกความเร็วนั่นแหละใช่ไหมเวลาเราไม่เมื่อยอ่ะคนขับเมื่อยอ่ะ
อ่ะ ขี้เกียจเหยียบคันเร่ง
ก็ ประมาณนั้นแหละสมมติล็อกไว้ 80 ก็
ก็สามารถนั่งขัดสมาธิแล้วก็ขับได้เลย
ใช่ใช่
บ้าจริงนี่ก็ใช่ด้วยไม่เอาขาไว้เหยียบเบรกเลยเหรอคะ
ไม่ผมทำนะจริงๆจริงทางไกลๆยาวๆผมบางทีผมเมื่อยอ่ะผมทำอย่างนั้นแต่จริงๆมันเป็นการประมาทก็ไม่
จริงเหรอ อ๋อ ต้องดูสถานการณ์ดูรถดูอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ขึ้น ความชำนาญความ ใช่ใช่ความชำนาญของคนขับด้วยจะบอกว่าตัวเองขับรถเก่งเห็นไหม
ค่ะ ก็แต่ว่าอยู่กับรถมานานมากนะคะก็ตอนนี้ก็ปาเข้าไปประมาณ40
ครับผม
ปีแล้วนะคะอยู่กับรถมาไม่ใช่
อยู่มาตั้งแต่เกิดเลยทั้งนั้นนะ
นะคะตัวนี้ก็จะมีเป็นตัว Cruise Control นะคะแล้วก็2หน้าจอตรงนี้เขาทำงานควบคู่กันนะคะด้านล่างก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียทั่วไปเอาง่ายๆรองรับแผ่นดิสซีดี DVD ต่างๆนะคะนี่เลย แบบนี้ค่ะตัวแอร์ด้านหน้าจะเป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวาปรับระดับอุณหภูมิความแรงของลมโดยแสดงผลผ่านตัวหน้าจอด้านบนแบบนี้ คือแบบดูหรูหรามากนะแล้วตรงนี้ ไม่เจอ
อ้าว
ไม่เจอตังค์
หาทุกคัน
<laughs> หาทุกคันที่เปิดทุกช่องนี่หาทุกคันเนี่ยฮะแล้วก็นี่ค่ะก็จะมีช่องเสียบ USB อันนี้คือที่จุดบุหรี่ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับแต่
เกียร์ออโต้
ส่วนใหญ่สมัยนี้ไม่ได้ใช้ละ
ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ก็คือเหมือนมีรองรับ
แต่เขามีมาให้นะขนาดประตูหลังเห็นไหมยังมีที่เขี่ยบุหรี่
อารมณ์เหมือนแบบเขาเรียกรถผู้บริหารด้วยป่ะ
บางที พ
ใช่ไหม
วกชาวต่างชาติบางทีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยชอบสูบบุหรี่ก็เขานั่งหลังมีคนขับให้อย่างเงี้ยเขาก็จะประมาณนั้นแต่คันนี้ไม่มีแน่นอน
ค่ะ ไม่มีกลิ่นบุหรี่ติดแน่นอน
ไม่มีแน่นอนครับผม
ใช่แล้วเนี่ยและนี่ความพิเศษของเขาปุ่มควบคุมม่านไฟฟ้าด้านหลังจ้ะเตรง นี่ถือว่าขึ้นไวนะทำงานไวมากนะคะไม่ได้แบบ slow motion ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เงียบด้วย
จริงเสียงเงียบจริงนะคะไม่ได้อืดอาดอืดอาด
ถ้าสังเกตดีๆถ้ากล้องมองเห็นนะไม่รู้มองเห็นไหม
ค่ะนี่มีกล้องหน้าฮะ
พลาสติก ยังไม่ได้แกะออกเลย
เดี๋ยวขออีกรอบ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย นี่คือพลาสติกนะเนี่ยเห็นไหมที่ผมจับอยู่เนี่ย
อ๋อตัวซีลตรงแบบตรงนั้นยัง่ติดอยู่เลย
ใช ถึงบอกว่าเขาก็ใช้รักษาเนี่ยเพดานด้านบนอะไรพวกนี้ปกติพวกนี้
ค่ะก็ที่เหลือก็จะเป็นที่วางแก้วเนาะอันนี้จะเป็นที่วางแก้วแต่ว่า adapt เป็นที่วางของต่างๆได้ด้วยนะคะแล้วก็เฮ้ยตรงนี้ชอบนะคือเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ที่มาพร้อมกับช่องเสียบไฟ
ครับ
12 โวลต์ HDMI แล้วก็ USB แบบจัดเต็มจ้ะนะโซนด้านหน้าก็จะได้ Airbag ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะแล้วก็ลำโพง 4 ตำแหน่ง เดี๋ยวดูความหรูหราบ้างสิโอ้นั่งข้างหลังรู้สึกเป็นแบบ
ผู้บริหาร
ผู้เจ้าของบริษัทปลอมตัวมาประธานปลอมตัวมาค่ะก่อนหน้านี้เห็นเขาเล่นกันบ่อยมากเลย ที่แท้จริงแล้วเป็นเจ้าของบริษัทปลอมตัวมา <laughs> เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
กว้างขวางนั่งสบายนะครับถ้าเกิดเพิ่มความเป็นส่วนตัวก็ม่านมีให้นี่ยังใช้งานได้ดีนะ
ค่ะ
อันนี้ถือว่ายังได้เพราะว่ารุ่นนี้ ชอบมีแบบตรงนี้มัน ประกบไม่ดีแล้วก็แตกหรือว่าใช้ไม่รักษานี่กำลังจะบอกว่าตัวนี้รักษาไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะ
ค่ะ
เห็นไหม
ไม่ได้มีแค่ฝั่งเดียวนะจ๊ะ
มีสองฝั่งครับผม
ทั้งสองฝั่งบานประตูแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ตรงกลางเห็นเขารู้สึกจะมีเป็นที่วางแขนอะไรต่างๆด้วย
เนี่ยผมอะตัวอ้วนแล้วก็เห็นไหม
ไม่เราต้องบอกว่าเราสมบูรณ์
สมบูรณ์นะ
<laughs> เราจะไม่ใช่คำว่าอ้วนเราสมบูรณ์
ก็ ค่อนข้างแบบขยับตัวลำบากนี่นะครับผมที่วางแก้วก็เป็นสีดำเป็นโนก็
ค่ะ อันนั้นอะไรคะช่องลับอะไรอ่ะ
ดูสวยดี ช่องลับ
เป็นช่องลับนะคะอันนี้
ไหนเข้าไปสิ
ได้เหรอ ตัวหนูเหลวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็พวกแบบบางทีเก็บร่มเก็บอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมเวลาฝนตกอย่างเงี้ยเราก็
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปลงจากรถเปียกฝนแล้วก็ไปหยิบร่มที่ฝาท้ายเปิดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เก็บได้นะครับ
ความเย็นเป็นยังไงบ้างด้านหลัง อะไรนะคะ
แอร์ด้านหลังมีอยู่แล้วครับ
จะทะลุไปข้างหลังแล้วตอนนี้นะคะ
จะเข้าให้ดูสักหน่อย
<laughs> ไม่ค่ะไม่ อย่าไม่เปิดอีกรอบ
เบาะด้านหลังก็ยังแน่นดีนะครับยังไม่มี
ค่ะ
คือยังแน่นอยู่ครับจะบอกว่าหนังไม่มีแตกไม่มีนั่นนะครับเดี๋ยวเราไปฟอกทำความสะอาดนี่ก็เหมือนใหม่เลยนะครับผมแอร์ก็ทั่วถึงแน่นอนเพราะว่า คอนโซลกลางไล่มาด้านท้ายคอนโซลกลางเขาก็มีแอร์ให้นะครับ มีแอร์ให้สวย
สวยอ่ะ คือสวยจริงแล้วก็ดูแบบ
คือจริงๆ Accord มันมีภายในอยู่2สีมี
ได้ความกว้าง ค่ะ
จริงๆมี3สีโฉมเนี้ย จะมีแบบสีน้ำตาลด้วย
สีน้ำตาลสีน้ำตาลเคยเห็นสวย
แล้วก็จะมีสีเบจสีเทาแล้วก็จุดในสีดำก็อย่างที่บอกมันจะแฝงความสปอร์ตอยู่
นะคะ คนสีเบจอ่ะฮะ
อะไรที่เป็นสีดำก็จะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะครับ
ดูเท่ๆ
เท่ๆใช่เห็นไหม
ดูดีมีสไตล์
มันเริ่มมาตั้งแต่ล้อแม็กเลยเห็นไหมล้อแม็กยังเป็น
ค่ะ เป็นแบบสี two-tone
หน้าเงา หลังดำเป็น two-tone อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ สวยมากคันนี้สภาพเป็นไงโดยรวม
ก็ให้ความสปอร์ตสวย สภาพโดยรวมผมให้คันนี้ก็ ที่แน่ๆรถเกรด A อยู่แล้ว เกรด A ของศูนย์รถยนต์มือสองตัวคือรถสวยไม่เคยชน
ค่ะ
แล้วก็ไม่โทรม สภาพพร้อมใช้งานนะครับผม
ค่ะ
ก็คันนี้ให้ไปเลย
อันนี้
90% ได้เลยครับผม
โอ้โห
น้องๆป้ายแดงครับ
น้องๆป้ายแดงขาดแค่แบบทำความสะอาดเก็บงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
เพราะ ใช่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ อันนี้คือต้องบอกว่าราคาป้ายแดงเนี่ย1.4 ล้าน
1.4 ล้านครับ
นะคะ และรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่คือต้องบอกจริงๆว่าเราสองคนยังไม่ทราบราคา
ยังไม่ทราบราคาเหมือนกัน
นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้เป็นรหัสสินค้าค่ะสำหรับ Honda Accord ตัวนี้นะคะ 2.0e รถปี 2016 ค่ะ ใครสนใจรหัสสินค้า GJCA ค่ะ GJCA แต่ถ้าฟังไม่ชัดเดี๋ยวเราให้ทางเจ้าหน้าที่ของเราขึ้นป้ายให้นะคะใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะที่ศูนย์รถยนต์มือ2โตโต้คาร์เราก็จะมีช่องทางในเรื่องของการติดต่อหลากหลายช่องทางมากนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจของเรา Facebook นะคะหรือว่าจะเป็น Line @โตโต้คาร์หรือว่าจะเป็นกับทาง TikTok นะคะโตออโต้คาร์เช่นเดียวกันแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะโยนเบอร์โทรศัพท์แล้วโยนเบอร์โทรศัพท์ให้
ถึงคิวแล้วเหรอ เบอร์โทรนะครับผม
ค่ะ
083-777-7747
ค่ะ
แล้วก็ 083-777-7757 นั่นเองครับผม
ฝากกับ YouTube เราด้วย YouTube โตออโต้คาร์
ฮะ YouTube
Channel นะคะ
ตัวโตคา Channel ครับ
ก็คือจะมีทั้งคลิปรีวิวรถเข้าใหม่แบบนี้นะคะแล้วก็มีคลิปแนะนำรถแบบเต็มรูปแบบรวมไปถึงกับบอยไก่
ครับผม ครับ คลิปบอยไก่
คุณคะโปรโมทบอยไก่ของคุณนิดนึง
คลิปบอยไก่นะครับผม
เราจะมีโอกาสได้เป็น BKK ไหม
BKK มีโอกาสแน่นอนครับ
<laughs> บอยไก่เก๋อะไรเงี้ยน่าจะชุลมุนเนาะ
บอยไก่เก๋
<laughs> ตอนนี้คือกล้อง3ตัวไม่พอ
ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะ
ค่ะ
พา test ทดลองขับรถของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็เดี๋ยวก็ค่อยๆทำกันค่อยๆนั่นออกมานะครับผม
ต้องติดตามชมเลยค่ะรับรองว่ายังไงก็ต้องมี
ต้องติดตามชม
BKK อย่างแน่นอนค่ะ
เผื่อใครบอกมีรถรุ่นนี้ไหมลองไปลองขับดูสมรรถนะแล้วรีวิวให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว
มีออกไปนอกสถานที่
มีเวลาแล้ว มีออกไปนอกสถานที่ครับ
ทำไมตาลุกวาว
ลุกว่า
ลุกวาว ไปแบบสถานที่เที่ยวภูเขาทะเลเอาไปไกลแล้ว
เหมือนเด็กเก็บกดนะเราเนี่ย
<laughs> เผื่อพ่อแบบเข้ามาดูคลิปนี้นะคะฝากพิจารณาด้วยนะคะ เอาล่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะกับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้หมดหน้าที่กับของเก๋กับพี่บอยแล้วนะคะเจอกันได้คลิปหน้าค่ะยังมีรถเข้าใหม่อีกเยอะรอคุณอยู่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ